เราอยู่ในเกมมือถือ Choo-Choo Charles นะครับเป็นเวอร์ชันออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้ ข้างบนนะจะเป็นโหมดเล่นคนเดียว ตรงกลางก็จะเป็นออนไลน์เล่นกับเพื่อน หรือว่าผู้เล่นอื่นเนาะตั้งชื่อข้างบนนะครับ ตรงประแจจะเป็นการเลือกตัวละครมีทั้ง2เพศนะครับ ตัวไหนที่ล็อกเราก็ต้องดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกเนาะ สามารถปลดล็อกสีของรถไฟได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของปีศาจเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับ อีก2ตัว เราสามารถดูโฆษณาเพื่อปลดล็อกได้ หรือว่าซื้อด้วยเงินนะครับ 16 บาท จากนั้นนะครับใครที่จะเล่นกับเพื่อนโดยเฉพาะก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เดียวกันเนาะ หาไอเทมนะครับในการหลบหนีออกจากเกาะ พวกถังน้ำมันอะไรต่างๆ แบบนี้แหละ แล้วก็หาไอเทมสำหรับการอัปเกรดนะครับ รถไฟ โหมดข้างบนจะเป็นการสร้างห้องนะโหมดกลางเป็นการสร้างห้อง เราต้องดูโฆษณาก่อน โหมดที่3นะครับ ล่างสุดจะเป็นการเข้าร่วมห้องกับเพื่อนนั่นเอง เดี๋ยวเราไปสุ่มเล่นกัน ห้องนี้มี3คนนะครับ เราต้องเปิดประตูหลักตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าในห้องเนี่ยมีคน2คนนะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ คนอื่นจะเข้า มาเล่นไม่ได้นะ ฉะนั้นเราต้องรอให้ครบ4คนก่อนนะครับ หรือว่า3คนก็ได้แบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวอัปเกรดรถไฟนะครับ ข้างบนจะเป็นเลือดของรถไฟเนาะ อันที่2จะเป็นความเร็วของรถไฟนะครับ อันที่3จะเป็นความแรงของปืน อันที่4จะเป็นเกราะ ตอนนี้เหลือแค่2คนนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียนะในการเล่นกับ คนอื่นนะครับ ข้อดีก็คือช่วยกันหาของ ข้อเสียก็คือ เราอาจจะโดนทิ้งได้นะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เหมือนเซิร์ฟเวอร์จะ delay อันนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ตัวกลางคือเดินหน้านะครับ ตัวซ้ายคือถอยหลัง อันนี้คือเบรก ป้อมปืนจะมีทั้งหมด4ป้อม ถ้าเราไม่ช่วยกันหามันก็ช้านะครับ อันนี้คือไอเทมอัปเกรดรถไฟ ผมว่าโดนทิ้งแล้วมั้ง ฝนตก มันจะมานะครับ แผนที่มันไม่ได้กว้างนะครับ รถไฟเนี่ยมันจะวนกลับมานะ ถ้าเราตายนะครับ เราก็กลับไปฟื้นที่รถไฟนะครับ เดี๋ยวมันก็วนกลับมา ออกห้องไปละเฮ้ยถ้าใครอยากรู้ว่าจะชนะยังไงนะครับ มันไม่ชนะสักทีเห็นข้างบนไหมที่เป็นรูปหลอดไฟอะครับ ตรงนั้นแหละ ให้เรากดไปจะเป็นการดูโฆษณาเนาะ เขาก็จะเฉลยนะครับนี่คือประตูทางออก ประตูหลบหนีนั่นแหละพอเกาะรถไฟหมดนะครับ damage เนี่ยจะโดนเรานะ เราต้องใช้น้ำมันทั้งหมด 8 นะครับ 8 แกลลอนนะ 8 ถัง เพราะว่าเครื่องหนึ่งเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 2 แกลลอนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปั่นไฟนะครับ ใส่ให้ตรงนะ ตรงขีดสี่เหลี่ยม มันก็จะมาอีกแล้วเนี่ย เครื่องหนึ่งนะครับ เปิดไปละ เราต้องไปหา ถังน้ำมันอีก 6 ถังนะครับ เราก็มาสับสวิตช์ตรงนี้ เล่นคนเดียวด้วยมันก็ช้านิดนึงเนาะ มาอีกแล้วเหรอ <laughs> จบแล้วนะครับ ตัวคืนชีพฟรีเราหมดละ ถ้าอยากจะคืนชีพอีกทีก็ดูโฆษณานะครับ ใครชอบเกมแนว Choo-Choo Charles นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ก็ลองชวนเพื่อนมาเล่นกันดูเนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า